จะซื้อรถทั้งทีต้องสินเชื่อรถมือสองแบบนี้สิยังไงก็คุ้ม จะซื้อรถทั้งทีต้องสินเชื่อรถมือสองแบบนี้สิยังไงก็คุ้ม ทุกวันนี้รถกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญของชีวิตไปซะแล้ว บางคนถึงกับเอ่ยปากว่า การมีรถดีๆสักคันช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นมาอีกเยอะ แต่การซื้อรถใหม่นั้นต้องใช้เงินมากพอสมควรยิ่งถ้าเป็นรถคุณภาพดีแข็งแรงและปลอดภัยราคาก็จะสูงขึ้นไปอีก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราอาจมีความจำเป็นต้องใช้เงินไปกับเรื่องอื่นๆ หากเอาเงินมาซื้อรถที่เกินกำลังก็อาจสร้างภาระก้อนใหญ่ให้กับชีวิตได้ บทความนี้เรามีคำแนะนำดีๆ เพื่อเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังอยากซื้อรถมาฝากกัน ถ้าเราอยากได้รถคุณภาพดีแข็งแรงและปลอดภัยในราคาที่เอื้อมถึงแล้วล่ะก็ รถมือสองสภาพดีก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก เพราะนอกจากจะได้รถที่ถูกใจแล้ว ยังได้ราคาที่ถูกลงอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นข้อดีเฉพาะตัวขององค์การซื้อรถมือสองเลยทีเดียว สำหรับใครที่สนใจซื้อรถมือสองก็อย่าลืมหาตัวช่วยดีๆอย่างสินเชื่อรถมือสองเอาไว้ด้วยล่ะ ปัจจัยที่ต้องพิจารณาก่อนซื้อรถมือสอง ความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ หากเรามีความรู้เรื่องรถยนต์อยู่แล้วจะได้เปรียบมาก หรือชวนคนรู้จักที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ไปช่วยดูรถ และให้คำแนะนำเราก็จะสามารถเลือกรถได้ดังใจไม่ต้องกลัวจะโดนใครระมาย้อมแมวขาย อู่รถที่ไว้ใจได้รถมือสองมันคือของที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว อาจต้องมีการซ่อมแซมและจัดการอยู่บ้างเพื่อความปลอดภัยและสบายใจในการขับขี่ ดังนั้นการรู้จักอู่รถยนต์ที่ดี และไว้ใจได้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเลือกซื้อรถแบบไหนก็ตาม สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือความพอดีและเหมาะสมกับการใช้ชีวิต เพราะหน้าที่ของรถคือนำพาเราไปถึงจุดหมายนั่นเอง ทีนี้มาถึงเรื่องขององค์การขอ สินเชื่อรถมือสอง กันบ้างการมีรถมือสองนั้นถ้าหากมีเงินก้อนก็คงสบายไป เพราะว่าซื้อเงินสดมันสะดวกและได้ส่วนลดมากกว่า แต่ถ้าหากจำเป็นต้องกู้อย่าลืมพิจารณาข้อแนะนำต่อไปนี้ ข้อควรพิจารณาก่อนกู้สินเชื่อรถมือสอง วงเงินกู้ที่ได้มาไม่ควรต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมพิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อด้วยว่า จะสามารถกู้ผ่านไหมและมีปัญหาอะไรหรือไม่ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติม เช่นค่าตรวจสภาพค่าซ่อมแซมต่างๆ ดังนั้นวงเงินที่ได้มากจะช่วยให้เราสบายและคล่องตัวมากขึ้น รถมือสองต้องไม่เก่าจนเกินไป จำนวนปีที่ใช้รถยนต์ รถมือสองไม่ควรมีอายุการใช้งานที่นานเกินไป เพื่อที่จะได้ไม่เสียดอกเบี้ยแพง บางธนาคารอาจจะมีการให้สินเชื่อรถมือสองที่แตกต่างกันไป ซึ่งสำหรับรถใหม่จะได้เปรียบตรงที่ดอกเบี้ยต่ำกว่า ดังนั้นอย่าลืมเอาเรื่องนี้มาเป็นหลักในการพิจารณาด้วย อายุสัญญาต้องเหมาะสม โดยปกติแล้วการซื้อรถยนต์ควรผ่อนไม่เกิน เจ็ด ปี ดังนั้นให้พิจารณาเลือกจากเงื่อนไขการผ่อนที่เหมาะสมและไม่ต้องผ่อนนานจนเกินไป ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเงินที่ประหยัดได้จากการซื้อรถต้องมาจบที่ดอกเบี้ยแทน ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหารถอยู่ สิ่งที่คุณควรดูประกอบไปพร้อมๆกันคือ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อรถยนต์ ไม่ว่าจะเล็งรถยนต์มือหนึ่งหรือมือสอง แล้วเปรียบเทียบกับงบประมาณและความสามารถในการผ่อนชำระ เพราะไม่เช่นนั้นการมีรถสักคันอาจจะเป็นปัญหา จึงอยากแนะนำให้เริ่มจำกัดวงเงินไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตจะมีรายจ่ายอะไรตามมาอีกบ้าง ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่ารถจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญไม่ต่างกันคือคนขับหรือเจ้าของ การทำประกันภัยตามที่จำเป็นและการดูแลรักษารถยนต์ให้มีสภาพดีเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงไม่ควรประมาททั้งเรื่องการเงินและการเดินทาง